สนับสนุนโดยบริษัทชับไลท์แอชัวรันจำกัดมหาชน ผู้ให้บริการด้านการประกันภัยระดับสากลของโลก สนับสนุนโดยบริษัทอินเตอร์เซ็นเตอร์แพ็คประเทศไทยจำกัด ผู้เชี่ยวชาญด้านการออกแบบบรรจุภัณฑ์ครบวงจร ผู้เชี่ยวชาญตัวจริงที่คุณวางใจ
งานบุญใหญ่ พระเจ้าอโศกมหาราชองค์ใหญ่ที่สุดในโลก ณ พุทธมณฑล ประจำจังหวัดสิงห์บุรี เมื่อวันที่ เก้าถึงสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พิธีสมโภชบวงสรวงบรมราชานุสาวรีย์ พระเจ้าอโศกมหาราช องค์ใหญ่ที่สุดในโลก ขนาด ห้าจุดเจ็ดเก้า เมตร เด่นสง่างาม ณ พุทธมณฑล ประจำจังหวัดสิงห์บุรี โดยการจัดสร้างครั้งนี้ได้รับความเมตตาอนุญาตให้จัดสร้างโดยพระเดชพระคุณ พระธรรมวชิรกวี ที่ปรึกษาคณะภาคสาม และเจ้าอาวาสวัดพระนอนจักรสีห์จังหวัดสิงห์บุรี ต่อมาเป็นพิธีจุดเทียนชัยมงคลได้รับเกียรติจากนายสุเมธ ธีรนิติ ผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรี เป็นประธานจุดโดยมีทนายอนันต์ชัย ชัยเดช ประธานองค์มูลนิธิกองทัพธรรม ผู้ดำเนินการจัดงานอาจารย์ ดอกเตอร์ ประกาย ณ สงขลา ฝ่ายพิธีการมหาหมี ดอกเตอร์ ประยุทธ์ ประเทศเสนา ดอกเตอร์ณัฐนันท์สุดประเสริฐ นำคณะสายบุญที่มีความเลื่อมใสศรัทธา เข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก พร้อมกันนี้ยังมีสายบุญใหญ่ อาจารย์ป๊อปพระศรีวลี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ประธานมูลนิธิพระศรีวลีศิลปินดาราสายบุญ นายกสมาคมสื่อมวลชนออนไลน์ ทนายช้าง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คนดัง ผู้ไกล่เกลี่ยกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ กระทรวงยุติธรรม ผู้ไกล่เกลี่ยกองบัญชาการตำรวจนครบาล สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เข้าร่วมเป็นเกียรติภายในงาน เรียกได้ว่า วงล้อธรรม ได้ถึงกาลเวลาหมุนเวียนมาบรรจบในความเสียสละอุทิศตน ทั้งทางโลกทางธรรม หนึ่งต้นแบบผู้พิทักษ์หนึ่งต้นแบบขับเคลื่อนเผยแพร่ความดี พิธีวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการประกอบพิธีอัญเชิญ รูปหล่อพระเจ้าอโศกมหาราช ขนาด ห้าจุดเจ็ดเก้า เมตร ขึ้นสู่ฐานอันมั่นคง ด้วยการวางรากฐาน เสารวมทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด ต้น ประกอบดังนี้ สี่ เสา หัวสิงห์สี่ทิศ อันหมายถึง สี่ สังเวชนียสถานสำคัญ เป็นการระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า นับตั้งแต่การการประสูติตรัสรู้ แสดงธรรมเทศนา และพระปรินิพพาน สิบหก เสา การปกครองด้วยคำว่าทศพิธราชธรรม สิบหก แคว้นที่ทรงมีคุณูปการต่อพระพุทธศาสนาสมัยของพระองค์ และหนึ่งเสารวมเป็น ยี่สิบเอ็ด ต้นคือการรวมเป็นหนึ่งในการประกาศธรรมเก้าสายแกนกลางคือสายที่แปด ที่มีสมณธรรมทูต คือพระโสณเถระ และพระอุตรเถระ เป็นหัวหน้าประกาศศาสนาพุทธที่สุวรรณภูมิ หนึ่งในนั้นคือประเทศไทย ทำให้พระพุทธศาสนาหยั่งรากในแผ่นดินไทยจนถึงปัจจุบัน วันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที เริ่มพิธีมีการกล่าวถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระเจ้าอโศกมหาราช กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ ภายในงานมีผู้เข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่ง การจัดมณฑลพิธี มหากุศลรูปหล่อองค์พระเจ้าอโศก ขนมหวานและผลไม้มงคล ถัดจากนั้นได้ประกอบศาสนาพิธีมหามงคล บวงสรวงเทพเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ การประกอบศาสนพิธีสำคัญ อาทิเจริญชัยมงคลพระคาถาการสวดมนต์พิธีมหานาคสามเณรร่วม สองร้อยยี่สิบ รูป มาร่วมในพิธีมงคลอธิษฐานจิต เพราะเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ในสมัยอดีตที่พระองค์ทรงบังเกิดด้วยตาเห็นธรรม ก็เพราะได้ฟังธรรมสามเณรนามว่านิโครธ เมื่อเสร็จพิธี ถ่ายภาพเป็นสิริมงคลพร้อมเพรียงกัน และยังได้สัมภาษณ์ พระธรรมวชิรกวี เจ้าอาวาสพระนอนจักรสีห์วรวิหารจังหวัดสิงห์บุรี ทนายอนันต์ชัย ไชยเดช อาจารย์ป๊อปพระศรีวลี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทนายช้าง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คนดัง เพื่อวัตถุประสงค์เป้าหมาย การแสดงสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เกียรติประวัติพระเจ้าอโศกมหาราช และเป็นองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก และเป็นการมอบไว้เป็นมรดกแก่พระพุทธศาสนา เป็นสมบัติของวัดพระนอนจักรสีห์ สมบัติของชาวพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดสิงห์บุรีและทั่วโลกสืบไป
เรา เรารู้สึกว่า
อืม
พระบรมราชานุสาวรีย์พระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ยที่ใหญ่ที่สุดในโลกมีที่เดียวที่วัดพระนอนจักรสีห์
ใช่
วรวิหาร จังหวัดสิงห์บุรีทำไมต้องสิงห์บุรีเพราะว่าพระเจ้าอโศกเนี่ยมีเสาอโศก เป็น
สัญลักษณ์สิงห์
สิงห์
อ่า
ตั้งสิงห์บุรีเท่านั้นใช่ไหมจึงสร้างที่นี่ท่านจะมาสถิตอยู่ที่นี่
ครับ
ในส่วนที่เนี่ยเราจึงขอมอบ พระเจ้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระเจ้าอโศกเนี่ยให้กับวัดพระนอนจักรสีห์
ครับ
พุทธมณฑลและก็จังหวัดสิงห์บุรีพี่น้องชาวสิงห์บุรี
อืม
ไว้ ดูแลต่อไปเราเราในฐานะที่เป็นต้นบุญหมดหน้าที่แล้ว
ครับ ถือว่าได้สืบทอดพระพุทธศาสนาด้วยครับ
ใช่
อีกสักเล็กน้อยพอดีประชาชนชาวไทยเนี่ยที่นับถือพุทธศาสนาเนี่ยคงยังไม่ทราบว่า อ่า พระมหากษัตริย์มหาจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่พระองค์เนี่ย
ครับ
ท่านมีคุณูปการอย่างไร
ต้องต้องถามหลวงพ่อหลวงพ่อนี่
อา ครับ
ท่านท่านศรัทธามากต้องถามหลวงพ่อครับ
ครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อครับผมครับ
คืออยาก จะสร้างมานานแล้ว เนื่องจากว่าเราดูเคยไปประเทศอินเดียคนอินเดียเขาจะไม่รู้จักพุทธเจ้าแล้วนะ
ครับ
หายไป แต่ว่าที่เรารู้รู้จากใครได้จากใครมา
อืม
ซึ่งรอยต่างๆนี่ปฏิเสธไม่ได้ว่าถ้าไม่มีพระเจ้าอโศกเราไม่เหลืออะไรเลยเนี่ยพุทธเรา นะไม่ไม่เราจะไม่รู้จักพระพุทธเจ้าไม่รู้จักคำสอน สังเวชนียฐานเนี่ยเราจะไม่รู้เลย นี่คือในใจนึกมานานแล้ว นึกถึงพระคุณของพระองค์ท่าน เพราะว่าหลักของต่อศาสนาบอกความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดีต้องรู้คุณรู้ต้นเหตุ
ครับ
ต้นกำพืชของเรากำพืชของชาวพุทธเราก็ต้องรู้ว่านี่พระเจ้าอโศก
อืม
มาคิด คิดแต่ว่าคิดก็คิด ปรึกษากับพระว่าเอ๊ะทำไงเรามีโอกาสสร้างพระเจ้าอโศกได้ไหมพระ ปรารภ ในวงข้าวเนาะ ว่าพระเออไปดูที่พระเจ้าอโศกเราได้แต่ปรารภขึ้นมาแต่ว่าไม่ได้มีการขวนขวายอะไรแต่พอได้สนทนากับท่านทนายอนันตชัยท่านเกิดทันทีเลยมันเป็นพลัง
อืม
แล้วมันทุ่มเท วัดศรัทธากันนะนะสิ่งมันต้องสำเร็จด้วยความศรัทธาความมุ่งมั่นตั้งใจทุกอย่าง มาตั้งตรงนี้ได้ก็ต้องยกให้ทนายกองทัพธรรม
ใช่ไหมครับผม
เป็นหลักเลยพอดีมันเกิดเกิดทนายกองทัพธรรมขึ้นมามันมันดล
ใช่
อืม
พลังใจว่าท่านไออนันตชัยกำลังกำลังจะช่วยรักษาศาสนาก็มาคุยเรื่องพระเจ้าอโศกกัน
อืม
เราก็ได้ได้มาถึงวันนี้ดังนั้นตรงนี้ก็เป็นเป็นสมบัตินะที่อยากจะเป็นอนุสรณ์ของชาวพุทธนี่คือบรรพบุรุษต้นตอที่ส่งคำสอนพระเจ้ามาถึงเรา
อืม อืม
เราจะลืมถ้าเราลืมตรงนี้ไม่ได้
เราจะไม่มีท่านเราจะไม่เห็นผ้าเหลืองเลย
เรา เราจะไม่มีเลยจะไม่เห็นเลยจะไม่มีรอย
ถ้าไม่มีพระองค์ ก็คือในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จะไม่เกิดขึ้น
จะไม่มีผ้าเหลืองเลย
มันไม่ไม่เราไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก
อืม
ไม่รู้ไม่รู้เลย
ไม่รู้จัก
ก็ตั้งแต่ปี พศ. สองร้อยสามสิบหกเนาะ
สองร้อยสามสิบกว่าสามสิบหกกว่า
สองสามสิบ กว่า
อ่า
ฉะนั้น โอ้โฮ ถือว่ายิ่งใหญ่มาก ๆ หลวงพ่อ
ใช่เราเรานึกในใจมันในในใจนะโอ้นึกถึงบุญคุณของพระองค์ถ้าไม่มีพระเจ้าอโศกเราตาบอดมืดบอดมืดเกิดมาไม่เห็นพุทธเจ้าไม่รู้
ครับ
เพราะไม่มีใครนำมาให้เรา
ครับ อืม
ธรรมทูตเก้าสายแผ่ทั่วโลกพระเจ้าอโศกเท่านั้น
อืม อืม
แล้วพิธีวันนี้เป็นไงครับหลวงพ่ออ่าพิธีวันนี้
นี่ โอ้ไปดีวันมันก็ที่สุดแล้วเออเขาบอกว่า
ความรู้สึกรู้สึก
คน
อืม
บุญทำอะไรฝนตก <laughs> เศรษฐีทำอะไรฝนตกยาจกทำอะไรฝนแล้งโอ้มันรู้สึกว่าทุกอย่างมันราบรื่นได้หมดเลยเนี่ย
มันเป็นไปมันเป็นไปตามอัตโนมัตินะ
วันธรรมชาติเขาอย่างนั้นนะเศรษฐีทำอะไรฝนตกยาจกทำอะไรฝนแล้งนี่แสดงความสมบูรณ์เราไม่ได้เสียพิธี
โอ
ครับ
ความร่มเย็นความอะไรต่างๆนะ
้ที่กับฝัน ครับ ครับ
มันมันนึงแสดงความร่มเย็น
แล้วตั้งกระบ่ายมาแล้วนะแดดเปรี้ยงตั้งแต่เช้า
ใช่
อืม
พออย่างที่พี่ธนานั้นโอ้โห
พอพอพอจะเริ่มพิธีปั๊บ ร่มมาเลย
มาเลย
ก็อนุโมทนานะขอให้ทุกคนสุจริตนะ
ใช่ครับ
สาธุคร
ครับสา
ซื่อสัตย์ในชี
ับ
ธุอนุโมทนา
วิตของเราเราเป็นชาวพุทธ
อ่า
สาธุครับ
นะ
เดี๋ยวก็
ถูกครับ
ก็อยากจะ เชิญชวน พี่น้องชาวไทยทั้งประเทศนะครับแล้วก็ทั่วโลก มา กราบ นมัสการพระเจ้าอโศกมหาราช
ครับ
จักรพรรดิทางโลก นะตอนเป็นจักรพรรดิทางโลกเนี่ยท่านได้นามว่าตันจันทาโศกราช
ครับ
อโศกผู้โหดเหี้ยม พอเป็นจักรพรรดิทางธรรมธรรมาโศกราช ท่านได้ได้ชื่อว่าเป็นจอมจักรพรรดิ
อืม
ในทางธรรมเพราะฉะนั้นคนที่มาไหว้ท่านเนี่ย ได้ทั้งทางโลกและทางธรรมนึกถึงอ ตอนที่ท่านเป็นจักรพรรดิ ท่านยิ่งใหญ่มากนะครับ
ครับ
แต่พอเป็นจักรพรรดิทางธรรมท่านก็ยิ่งใหญ่มาก ท่านสามารถ รวบรวม ทำสังคายนา
อืม
ครั้งที่สาม แล้วมีการชำระ ทำสังคายนาทำให้สงฆ์บริสุทธิ์ เอาเดรัจฉีออกจากพุทธศาสนาไปทั้งหมด หกหมื่น รูป หกหมื่น คน แล้วก็ทำสังคายนา จนกระทั่งว่าพระโมคคัลลีบุตรติสสเสระบอกว่าให้ท่านเนี่ย นำพระไตรปิฎก ที่ทำสังคายนาเนี่ย ไปยังต่างแดนเพราะว่า ต่อไปจะหมดไปจากอินเดีย เสร็จแล้วก็มา ส่งไปเก้าสายพระราชสารคือเก้าสายนะครับเนี่ย นี่คือพระราชสารที่ส่งไปเก้าสาย
ครับ
อ่าหนึ่งในนั้นคือสุวรรณภูมิ เราจึงได้เห็น
ขอบพระคุณครับ
ผ้าเหลือง นะ
ครับผมครับ
เดี๋ยวฝนจะลงหลวงพ่อ
ก็ เชิญชวนทุกท่านมา
ครับ
กราบพระเจ้าโศกมหาราชที่พุทธมณฑลวัดพระนอนจักรสีห์นะครับ
ครับผม
ขอเรียนเชิญทุกท่านครับ
ครับขอบพระคุณมากครับ
ใหญ่ที่สุดในโลกครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
กดติดตามเรื่องราวดีๆได้แล้วที่ YouTube Facebook TikTok เพียงพิมพ์คำว่านิตยสารศิลปินดาราสายบุญ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งมหากุศลบุญบารมี
สนับสนุนโดยบริษัทชับไลท์แอชัวรันจำกัดมหาชน ผู้ให้บริการด้านการประกันภัยระดับสากลของโลก สนับสนุนโดยบริษัทอินเตอร์เซ็นเตอร์แพ็คประเทศไทยจำกัด ผู้เชี่ยวชาญด้านการออกแบบบรรจุภัณฑ์ครบวงจร ผู้เชี่ยวชาญตัวจริงที่คุณวางใจ